ความร่วมมือระหว่างบริษัทไปรษณีย์ไทย สำนักงานธกสจังหวัดสมุทรสงคราม และธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก ในการรวบรวมและส่งเสริมการจำหน่าย ผลผลิตทางด้านการเกษตรลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียก ของอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ ให้แก่เกษตรกรเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการผ่านช่องทางการสั่งซื้อทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับ ส่งถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็วทันใจ โดยระบบขนส่งของบริษัทไปรษณีย์ไทยครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ท้องตลาดครับ และยังให้ผู้บริโภคได้มีโอกาส ชิมลิ้นจี่ที่ดีมีคุณภาพ ตามแบบฉบับของลิ้นจี่พันธุ์ค่อมลำเจียก ของอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะครับ โดยในการนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและปล่อยขบวนรถ เพื่อส่งสินค้าไปยังผู้บริโภคอีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือความร่วมมือระหว่างบริษัทไปรษณีย์ไทย สำนักงานธกสจังหวัดสมุทรสงคราม และธกสฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกครับ
ที่สำคัญแห้งนะครับ ไม่แฉะนะครับ แล้วก็บ่าจะใหญ่นะครับ เนื้อหนา เพราะว่าเม็ดลีบเล็ก หวานมากครับ
กี่ลูกแล้วคะวันนี้
ลูกแรกครับ
แล้วลิ้นจี่อ่ะที่จะอร่อยอ่ะมันจะต้องสีดำฮะ
อ๋อ
มันจะต้องดำแล้วไม่ดำมากจนเกินไป ถ้าดำมากเกินไปกินไม่ได้หวาน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะในในสองสามอาทิตย์เนี่ยลิ้นจี่ที่สวนยุทธวันนะกำลังอร่อยเลยเขากำลังได้ที่ ยิ่งพรุ่งนี้ยิ่งอร่อยขึ้นอร่อยขึ้นเพราะมันจะไปแปลงใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆได้ครับ
อืม ธกส มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน